สวัสดีครับ มาดูม้าสีหมอกคูณสองกันนะครับ ของงวดที่แล้วนะ แล้ว ที่แล้ว มา นำโชคก็ยังเข้าอยู่นะครับงวดที่แล้วเข้า7นะครับ นี่ก็เข้านะครับเด่นล่างเนี่ย ตรงนี้เด่นบน7นะ บน7นี่ล่าง8 5นี่ก็เข้า2 2 7ตรงนี้หลุดนะครับ นี่เด่น7นะงวดที่แล้ว7นี่ล่าง8นี่ ที่แล้ว ล่าง5บน7เข้าทั้งสองอันนั้น บน7ล่างไม่เข้าอันนี้บนไม่เข้านี่ล่าง นี่ถือว่าพลาดนะครับเนี่ย เพราะถ้าเราซื้อลอตเตอรี่มันก็ไม่เข้าอยู่ดีมันเข้าตัวกลับเนาะ เลขทรงพลังนี่58เป็นบน เข้านะ เข้าตรงๆนะครับ โอ้ เอาพัดลมหันนิดหน่อยดิ อ๋อ นี่มันเป่าไปเลยเนี่ย เอาของหนูหันมาทางนี้ดิ ของหนูหันมา เออ นู่นหันนิดหน่อย ร้อนเลย ตื่นเช้ามาก็ร้อน อ๋อ นี่ไม่เข้านะ สายฟ้างวดที่แล้วเนี่ย ในของ วันที่2 พฤษภานะครับ วันที่2 พฤษภา เด่นม้านำโชคนะครับ390นะครับงวดนี้ ข้างล่าง157เด่นล่างงวดนี้1นะครับ บน2นี่ ล่าง5นะครับ คนรวยโชคงวดที่แล้วเข้านะครับเข้า85นะครับ วันนี้เด่น6นะครับ ล่าง7นะครับ6 7นะครับงวดนี้ มาวิ่งงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ รับเงิน2รับทรัพย์นะครับนี่งวดนี้ให้เด่นไปที่2นะครับ ข้างล่าง5ไอ้3นี่ก็เลขเด่นครับเข้าดีนะครับ นี่ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วไม่เข้านะ อันนี้เข้านะ ยอดพุตะ6 7เหมือนกันนะครับ ไอ้ทองงวดที่แล้วเข้า58ออก85นะ งวดที่แล้ว สิงห์ทองคำงวดที่แล้วเข้าตัวกลับนะไป58นี่ไม่เข้างวดที่แล้ว โชครวยก็ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วนี่ก็ไม่เข้า งวดนี้ เลขทรงพลังให้1ล็อกพารวยงวดที่แล้วเข้าข้างบนได้ล่างเลยนะครับ ได้หมด วันนี้เลขเด่นมีอันนี้นะครับ เด่นล่างนะครับ 5 6 9 0โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ